พุทธทาสที่แท้จริงก็มีได้สองใน คือในหนึ่งก็หมายถึงตัวบุคคล ที่ตั้งใจจะเป็นพุทธทาสด้วยการที่เมื่อรู้ธรรมะฝึกฝนปฏิบัติธรรมะแล้วก็อุทิศชีวิตเนี่ยที่จะเผยแผ่ธรรมะ เจริญรอยตามพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็เป็นพุทธทาสที่เราเห็นในแง่ของบุคคล ทีนี้อีกในหนึ่งก็คือหมายถึงผู้ที่อย่างเราๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมด้วยที่จะเป็นพุทธทาสได้ด้วยการน้อมใจลงเป็นทาสของพระธรรม คือของพระพุทธะก็คือพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซึ่งจะเป็นได้นี่ก็หมายความว่าเราจะต้องปฏิบัติธรรมตามแนวทางที่ท่านได้ทรงแนะนำบอกกล่าวเอาไว้ ทีนี้ถ้าหากว่าจะเป็นพุทธทาสที่แท้จริงจะทำยังไง ก็ต้องเข้าใจพุทธธรรมให้ถูกต้อง ก็อย่างที่เราพูดกันมาแล้ว อย่างคราวที่แล้วเราพูดกันถึงคราวก่อนนั้นเราพูดกันถึงเรื่องของบุญ ผู้มีบุญที่แท้จริงคือยังไง ถ้าเราเข้าใจอันนี้ได้แท้จริงถูกต้องแล้วเราก็ปฏิบัติตามนั้นก็เป็นพุทธทาส คือผู้มีบุญก็คือผู้ที่สามารถพัฒนาจิตให้มีสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ หรืออย่างคราวที่แล้วที่เราพูดกันถึงเรื่องของกรรม การเป็นพุทธทาสที่แท้จริงก็พยายามที่จะศึกษาในเรื่องกรรมของพุทธศาสนาจนเข้าใจว่ากรรมของพุทธศาสนานั้นสอนสูงสุดไปจนกระทั่งถึงการทำกรรมเพื่อสิ้นกรรม คือกรรมนั่นคือการกระทำแต่การกระทำเพื่อสิ้นกรรมเพื่อเหนือกรรมเรียกว่าสิ้นสุดแห่งกรรม จนเหลือแต่เพียงการกระทำ ไม่ชวนให้ยึดมั่นถือมั่นนี่ก็เรียกว่าเป็นจิตที่มีสัมมาทิฏฐิแล้วก็พยายามที่จะดำเนินรอยตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเมื่อหันเข้ามาหาธรรมะ ก็มุ่งอยู่ที่คำสอนที่เรียกว่าใบไม้กำมือเดียวจำได้ใช่ไหมคะ คืออะไรนะ
เรื่องของทุกข์ ดับทุกข์
เรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์เมื่อหันเข้ามาหาธรรมะเรียกว่าหันเข้าวัด ก็เพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เพื่อที่จะต้องการธรรมะมาเพื่อประโยชน์อื่น แต่เพื่อที่จะเอาธรรมะนั้นมาดับความร้อนที่จิต คือศึกษาเรื่องของความทุกข์จนรู้จักมันแล้วก็กำจัดมันให้สิ้นไปจากจิตถ้าหากว่าเรามุ่งหน้าแต่ปฏิบัติอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นพุทธทาสที่แท้จริง
คือโดยไม่จำเป็นต้องทุกคนต้องมาเข้าวัดบวชเป็นพระ
ไม่จำเป็นนะคะถ้าหากว่าเราได้รับคำสอนที่ถูกต้องเราแสวงหาคำสอนที่ถูกต้องและปฏิบัติตามนั้นรู้วิธีแล้วจะปฏิบัติที่ไหนก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ อยู่วัดก็ได้หรือจะปฏิบัติตามถนนหนทางเรียกว่าทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนปฏิบัติธรรมที่ไหนเราถึงได้ถึงว่าปฏิบัติได้ทุกอิริยาบถ ที่ใจหรือที่จิต คือกำหนดจิตให้อยู่ในธรรม คือให้จิตนั้นอยู่ในความสงบอยู่ในความเย็น รู้เท่าทันเมื่อกิเลสเข้ามารบกวนกวาดล้างกิเลสออกไปนี่แหละเราปฏิบัติได้ตลอดเวลาโดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือ